นะแล้วก็มีเจ็ดร้อยแปดร้อยถึงเก้าร้อยนะ แต่ท่านที่โชคดีนะขนาดว่าถึงพันนะแต่ก็ยังหา ในตำบลชะแมบมีมีไหมคงยังไม่มีนะ ระดับพันบาท อายุอย่างน้อยนะตั้งร้อยปี ครับแต่ก็ในอนาคตต่อไป การดูแลสุขภาพ โดยหลักของ ของ โรงพยาบาลชะแมบเรานะฮะ ชุมชนตรงนี้จะดูแลอายุให้ เท่าที่จะสูงได้ นะเพราะว่า เป็นการติดตามนะของคณะผู้นำนะ โดยท่าน นงนุชสายสั้นนะ เป็นคุณหมอ หัวหน้าอนามัยตรงนี้ ครับเชิญนะคุณพี่คุณป้า คุณน้าคุณตาคุณยาย ทั้งสาวเนี่ยมาแก่วัยรุ่นมากันเยอะทีเดียวนะฮะวันนี้เป็นโอกาสดีสำหรับต้นเดือนนี้ พฤษภาคมเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสอง นะครับเป็นวันที่เราได้นัดได้ตกลงกันไว้ ว่าเราจะมาเจอมาเจอมาเห็นหน้ากันนะแล้วก็จะได้พูดได้คุยกันนะฮะ ตื่นมาช่วงเช้าๆเมื่อสักครู่นะ คุณหมอยื่นไมค์มาบอกให้ลุงร้องเพลงสักเพลงธรรมดาแล้วร้องไม่ได้เพลงเดียวนะธรรมดามันต้องหลายเพลง ครับก็ สดชื่นแจ่มใสกันดีเนาะคุณลุงคุณป้าคุณพี่ ดูแลรักษา สุขภาพตัวเองได้ดีอาเรียนเชิญครับคุณพี่เรียนเชิญนะยังแข็งแรงนะอดทน อ่า อดทนหนึ่งและก็ต้องอดทน สอง มีคำขวัญอยู่ว่า หนทางใด ถ้าไม่มีที่ราบเรียบ คิดจะเหยียบก้าวเดินต่อไปในข้างหน้า ต้องอดทนทุกวันและเวลา ทนจนกว่าชีวิตจะคืน สู่พื้นดินนะณวันนี้เราต้องใช้ความมานะต้องใช้ความอดทน เราต้องมีความพยายาม นะอย่างน้อยๆมาเจอกันนะที่ ศาลาบุญของวัดยมนาแห่งนี้ นะเมื่อเรายังมีโอกาสเรายังมีลมหายใจอยู่ ถ้าตามใดร่างเราสู่พื้นดินแล้ววันนั้นเราหมดโอกาสนะหมดโอกาสที่จะได้เจอกัน นะครับ ผมก็ได้รับความฝันตรงนี้ที่มีการ สัมมนาหรืออะไรที่อบตนะว่า มีตัวหนังสือเขียนไหมอย่างนี้มันน่า จะจำเอาไว้ ว่าหนทางใด ถ้าไม่มีที่ราบเรียบ คิดจะเหยียบก้าวเดินต่อไปในข้างหน้า ต้องอดทนทุกวันและเวลาทนจนกว่าชีวิตจะคืนสู่พื้นดินสุดท้าย เหลือเป็นเถ้าเป็นถ่านอยู่ที่กล่องยาวๆอย่างน้อยเหลือกระดูกแล้วก็ยังไปลอยอังคารก็ไปโผล่ทับ แม่น้ำมันก็เริ่มดอนขึ้นแต่ละท่านแต่ละคนเติมเติมเติมเข้าไปนะลำคลองก็สูงเนินขึ้นไปได้นั่นชีวิตคืนสู่พื้นดินแล้ว แต่ก่อนจะถึงวันนั้นณวันนี้เราท่าน มีโอกาสเหลือน้อย นะครับมีโอกาสเหลือน้อยแล้ว ที่ว่าเหลือน้อย ก็คือเราจะไม่มีโอกาสได้สร้างคุณงามความดี จะได้สร้าง คุณประโยชน์ ให้กับชุมชนนะเพราะว่าเวลาเราเหลือน้อย นะความแก่มันเข้ามาเบียดเบียนเราทุกวันทุกวันทุกเวลา นะครับมันก็เดินเข้ามาหา ปล่องยาวๆเข้ามาทุกทีทุกทีนะครับแต่ก็เป็นที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะแต่ก่อนจะถึงวันนั้นเราต้องสร้าง ดังคำศาสนาพุทธบอกว่าสร้างบุญนั้นเป็นสะพานสร้างทานนั้นเป็นเสบียง นะครับ มันก็เหมือนกับทาง มุสลิม ก็เช่นกันนะเป็นการให้ทานเป็นการ ให้นะครับก็ถือว่าประเสริฐเช่นกัน เป็นการที่เราทำเอาไว้เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ เอาไปใช้เอาไปกินตอนเราจากกันไปแล้วไม่มีใครนะเราไปเห็นได้ว่าจะรอลูกรอหลานลารอญาติทำบุญทำกุศลไปให้ นะครับมันก็ ไม่เหมือนเราเตรียมตัวของเราไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นนะชมรมที่ชะแมบหมู่หนึ่งนะ ชมรมศพละร้อยนะครับมันมีอยู่แค่ หมู่หนึ่ง ชะแมบนะฮะผมอยากให้มีมาหมู่สองหมู่สามหมู่สี่บ้าง ศพละร้อยเนี่ยถ้าเรามารวมกันแล้วตอนนี้ในหมู่หนึ่งชะแมบมีตายตายคนหนึ่งสมาชิกร้อยกว่าคนนะผมก็จะเก็บ ได้หมื่นสองนะผมจะมาทำบุญ กับเจ้าภาพศพนะฮะหมื่นสองพัน แต่ก็ไม่ใช่เงินของผมแต่เป็นเงินของชาวบ้านที่เราช่วยกันศพละร้อยได้ทำบุญศพละร้อยนะ แต่ที่คุยตรงนี้ผมอยากจะให้มีในหมู่สองหมู่สามหมู่สี่บ้าง อย่างน้อยๆไปรวมก็หมู่ผมก็ได้นะถ้าหาสมาชิกได้สักสิบคน เป็นอันว่าพอตายปุ๊บผมแจ้งมา ที่ผู้รับผิดชอบตรงนี้นะสิบคนก็ พันบาทนะเข้าไปรวมกันนะครับ เรียนเชิญ
อ่ะเดี๋ยวแจกเบรกแจกอะไรกันเรียบร้อยยังคะ เรียบร้อยยังเอ่ย เรียบร้อยแล้วนะอ่าโอเค จะกินไปด้วยแล้วก็ฟังไปด้วยหรือว่าจะหยุดกินก่อน อ่ะกินไปด้วยแล้วฟังไปด้วยแล้วกันนะคะอ่าจะได้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะใครที่มาใหม่ก็ เดี๋ยวขอเชิญนั่งก่อนละกันคนที่มาใหม่นะคะอย่าเพิ่งเบรกเนาะคนที่มาใหม่
ตอนนี้นะแป๊บเดียวก็ไม่ใช่ไหนมารถ เราต้องให้มอเตอร์ไซค์หลานมาส่ง
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
นั่นแหละมันก็ตามมาหมดไง
พร้อมไหมเอ่ย พร้อมไหมคะ เอาของวางข้างล่างก่อนเนาะอะไรที่มีอยู่ในมือเอาวางไว้ใต้เก้าอี้ให้หมดนะคะเพราะต่อไปนี้เราต้องใช้มือแล้ว อ่าอะไรที่อยู่ในมือเอาวางไว้ใต้เก้าอี้ให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสัมภาระ แต่เงินกับทองนี่เอาไว้ใกล้ๆตัวหน่อย ไม่ต้องพกมาเยอะนะคะวันนี้ไม่ต้องใช้เงินนะคะฟรีทุกรายการแถมกลับบ้านมีของติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะคะทุกคนนะจ๊ะ อ่ะพร้อมไหมคะ ใครที่นั่งกับคนข้างๆวัยรุ่นน้อยหน่อยก็ช่วยดูแลด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเบลจะให้ร้องเพลงกันสักหนึ่งเพลงแล้วก็ร่วมกิจกรรมกันนิดนึงนะคะเป็นเพลงที่ออกใหม่ล่าสุดเลยตอนนี้กำลังดังมากเลย ฮะหญิงลี อะไรนะคะหญิงลีหญิงลีใครเบลไม่รู้จักเป็นเพลงที่ออกใหม่ล่าสุดเลยทุกคนต้องไม่ได้ยินแน่นอนไม่เคยได้ยินแน่นอนเบลไปฝึกมาร้องแล้วเมื่อคืนนี้ อ่า เดี๋ยวหญิงลีไว้ให้ฟังแล้วพี่ร้องทีหลัง เต้นด้วยอ่าเริ่มนะคะ หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน อ้าวทำไมรู้จังหวะหมดเลย ทำไมรู้อ่ะ เพลงใหม่แล้วเนี่ย อ๋อได้ยินมาตั้งแต่อนุบาลแล้ว ไมีมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหรอเพลงเนี้ย มีนานแล้วก็เราพี่บอกมีนานแล้วอ่าไม่เป็นไรมีนานแล้วแปลว่าดีแล้ว หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวมาวิ่งอะไรกันเราจงตบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะพัน หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะพัน หัวเราะมีเสียงปุ๊บปุ๊บด้วยหัวเราะเอาหัวเราะอย่างเดียวก่อนไม่ต้องเสียงตบมือช่วยแล้วก็หัวเราะให้เต็มที่ไปเลยรู้เปล่า หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะพัน หากว่าเรากำลังสบาย หนาวอ่ะ อะไรนะหนาวะยายบอกอะไร เออ ยายบอกว่าห้าห้าสองคำแล้วหยุดเลยทำไมข้างหลังเป็นไง
รู้
หัวเราะเยอะเกินไป
น้อยไป
อ๋อน้อยไปหัวเราะจริงๆต้องหัวเราะยังไง
ก็ไม่รู้ตัว ยาวๆ
ยาวๆหน่อยก็แล้วกันโอเค ถูกถูกถูกเหมือนถ้าเราแบบห้าห้าอย่างเงี้ยเราไม่ได้หัวเราะจริงๆใช่ไหมยาย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวยายโกรธเราต้องหัวเราะยาวๆหน่อยหากว่าเรากำลังสบายจะหัวเราะพัน หากว่าเรากำลังสบายจะหัว